สวัสดีเพื่อนๆสมศักดิ์ Channel ทุกท่านนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้กับช่องสมศักดิ์ Channel ด้วยนะครับเพิ่งฝึกหัดทำนะครับ ส่วนคลิปสวยไม่สวยก็ฝากกดถูกใจด้วยนะครับ ฝาก ให้ท่านกดติดตามช่องสมศักดิ์ Channel ด้วยนะครับ สวัสดีเพื่อนๆ สมศักดิ์ Channel ทุกท่านนะครับ วันนี้พามาชม EX 200 LC นะครับ-2กำลังจะออกไปทำงานครับ มายนโฉมนะครับ บูมยาวนะครับ 16 เมตร สวยๆ นะครับมาชมถอยหลังออกนะครับ เครื่องแห้งๆ นิ่มๆ ครับตัวนี้ ใหญ่จริงครับ บูมอาร์มสวยครับบูมอาร์มสวยวันนี้ ใหญ่ๆ มาแล้วครับ ไฟฟ้าเต็มระบบครับ สเปคเก่านอกเลยนะครับ ท่านใดสนใจสอบถามได้นะครับ 0882864745 นะครับโทรมาคุยกันได้ครับ สวยๆ พร้อมๆครับทำงานวันนี้ ของใหญ่ครับของใหญ่ เก่านอกมาเลยครับ ใช้ในไทย 50 ชั่วโมงนะครับ ท่านใดสนใจโทรมาได้เลย พุ่งดีและหนานะครับ เอวแน่นเครื่องนิ่มนะครับ เร็วมากครับพี่น้อง